พูดกันจบแล้วก็ให้จินตนาการต่อไปว่าเราได้โอบกอดของกันแล้ว เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของกันและกัน และให้ภาพสุดท้ายที่ปรากฏแก่ใจของเรา เป็นภาพที่เราอยากจะเห็น ก่อนที่โลกของเรา จะค่อยๆจากเราไป วันนี้พลอยและวิทย์รู้สึกโปร่งโล่งกว่าแต่ก่อน ทั้งสองสามารถเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ในอดีตด้วยความรู้สึกสบายใจมากขึ้น ไม่เจ็บปวดหรือรู้สึกผิด เพราะพลอยและวิทย์ได้พูดทุกอย่างที่เก็บไว้ในใจมานานนับสิบปีให้กับยายและเพื่อนรักได้รับทราบจนไม่มีอะไรติดค้างในใจอีกต่อไป และสิ่งที่ทั้งสองทำควบคู่กันไปด้วยคือการเขียนความในใจเป็นจดหมาย